ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
แม่ชอบไหม น่ารักใช่
มาสิมาถ่ายรูปมาอู้มาถ่ายรูปกับฉัน ขอถ่ายรูปกับฉัน
ไม่ได้ขอถ่ายรูปกับฉันแม่กวักมือเรียกหลานมาค่ะ
วันหลังนะฮะทีมงานถ้าเกิดว่าเลือกเนี่ยผมขอ location ที่มีผู้ชายน้อยหน่อยนะครับผมการทำงานจะได้ราบรื่นดูสีหน้าพี่อาร์ตซะก่อน นี่ขนาดเจอมาหลายปีนะยังไม่ชิน
ฉันขอให้ปิงปองเล่น ปิงปองเธอเล่น
จะไปเล่นอะไรแล้วจะกลับบ้านแล้ว
มึงไม่ต้องกลับอยู่ก่อน
แม่ทำงานพิธีกรบ้างค่ะ
ไม่กูขี่ม้าค่ะกูขี่ม้าใหญ่เลย
แม่ทำงานเหนื่อย
เอาไปแล้วเหรอ
เด็กนานาชาติไปแล้วนะพี่รักเจอกันนะจ๊ะเจอกันนะจ๊ะ
ไปแล้วเหรอ
แม่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าแม่มาตีเอาหวดหวดหวดมีไม้มวยแม่ไม้มวยไทยไว้สู้กับผู้ชายบ้างไม่ใช่ว่าไปโดนเขาหวดอย่างเดียว
ไม่ต้องไปใช่ไหม
ใส่วิกแล้วอันนี้พี่ใส่วิก
Round 3. Fight.
เอามาสรุปบอยเล่นก่อนนะ บอยพร้อมเปล่า
พร้อมครับมาแข่งก่อน
บอยเล่นก่อนเริ่ม
มันยากมันยาก
เฮ้ย
ศูนย์
เฮ้ย
ศูนย์
พื้นที่ของไม้มันน้อยอ่ะ
หนึ่ง หนึ่ง มัน10 ลูกใช่ไหมฮะ หนึ่ง
สอง
5 2
3
6 3อุ้ยตายแล้วมันน่ากลัวแล้วว่าแพ้แน่เลย 7 3 8 3 9 3
ท้ายใช่ไหม
4 ลูก
ได้
ตาป๋อมแป๋ม
ถ้าเกิดว่าเธอแพ้ฉันอ่ะฉันจะถามคำถามเธอเหมือนกัน
ได้
ฉันอยากรู้ว่าผู้ชายที่เธอหอมหัวเมื่อคืนน่ะเป็นใคร
อุ้ย
มาแล้ว เฮ้ยได้แล้วหนึ่ง
สอง
สองแล้วสองแล้ว
ที่เหลือไม่พลาด
อะไรซ้อมต้องเยอะ
โดน
3 1
อุ้ยอันนี้ถือว่าโดนไหมอ่ะ
โดนไปก่อน
เฮ้ย
3
กี่ลูกนะ
4
ฟาดก้นด้วย
เฮ้ย
แล้ว
เท่ากันแล้วนะ
เอาให้ชนะเลย
ได้ค่ะ
ไม่ได้
เหลือกี่ลูก
เฮ้ย
ห้าแล้ว
เก่งจังวะเอายังไม่หมดเหรอยังไม่หมด
ยัง
โดนเต็มใบเลย
ชนะ คำถามคือคนอย่างบอย ปกรณ์เคยแห้วกลับมาบ่อยแค่ไหนไปจีบเขาแล้วเขาเคยปฏิเสธกลับมาเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ยน่าจะไม่เคยมั้ง
เรื่องของความรักมันก็มีอยู่แล้วอ่ะคือ
ใครอะกระซิบ
หมายถึงว่าเราก็เคยมีพอเรารู้จักแล้วเราชอบอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ชอบเราอย่างเงี้ย เรื่องของการที่เรา
ทำงานด้วยกันไหม
ไม่ได้ทำงานด้วยกัน
อ๋อ
ไม่ได้ทำงานด้วยกัน
ตอนนี้ข่าวน้องชายดังกว่าตัวเองอีกคุณก็ปลอบใจหน่อยบอกเอ้ยคุณสงสารทั้งสองคนหมายความว่าอะไร
ผมก็ไม่ได้รู้ปัญหาลึกมากแต่ว่าแน่นอนเขาเสียใจทั้งคู่
แล้วคุณปลอบใจน้องชายคุณว่าไงบ้าง
หน่องเนี่ยคือที่บ้านนะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะมาบอกกัน
ผู้ชายกันหมดอะเนาะ
แต่แบบถึงไม่ปลอบอ่ะ มึงก็ไม่ต้องโชว์หวานขนาดนั้น
อ้าวก็ตอนมันโชว์หวานเรายังอิจฉามันเลยเรา ไม่แต่วิธีปลอบของบ้านผมอ่ะก็คือแค่บอกว่าเออไม่ต้องคิดมากไปเฮ้ยไปหาอะไรทำไปกินข้าว ไปดูหนังกัน
หน่องเครียดไหมอ่ะ
ก็มีซึมๆแหละหม่นๆ
เนี่ยพี่มดดำเยหน่องอ่ะนางจริงๆเรื่องเนี้ยเครียดนะนอนไม่หลับอยู่ 3-4 วันนะ
เรื่องอะไร
จบว่าไปแต่งเป็นเพลงเลยอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
หน่องนอนไม่หลับ กระซับกระซ่าย
เราก็รอฟังนะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
มีคนรอเจอผมอีก
โอ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะ
เซอร์ไพรส์เหรอ
สวัสดีนะครับทางรายการตีท้ายครัวนะครับที่ให้มาแฉให้บอยนี่ขึ้นมาครับเห็นไหมครับบอย ปกรณ์ครับ
น้อง
นี่และตรงนี้คืออะไรดูทุกคน ห้องที่ตรงนี้ที่เคยเป็นที่โล่งๆบัดนี้กลายเป็นที่เก็บของอะไรของเล่นนะครับของเฮบอยนี่ฮะโดเรมอนกล่องหลังนี้คือกล่องของเล่นทั้งหมดนะครับ
โอ้โหซื้อของทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
เห็นไหมครับ นี่กล้องมันอยู่
หนีอะแบบบี
ครับทุกคนนี่
แล้วยังไม่ได้เอาไปตั้งเหรอบอย
เพิ่งทำตู้เสร็จครับ
นะครับ ยากนิดหน่อยครับ
บอยแกต้องทำห้องเก็บกล่องมันด้วยนะ
ใช่ครับ
กล่องนี้รู้มาเท่าไหร่ 10 หลัก10 หลัก ทอมแอนเจอรี่อ่ะไม่เว้นอาหารมาฝั่งนี้ก็เจอหันไปทางไหนก็เจอครับอ่ะนี่
แล้วเฟรนของฉันนะ
ทั้งหลายนะฮะ
เฟรนนั้นของฉันนะ
และห้องนี้ครับ
ชอบซื้อของจริงอ่ะ
ของผมครับ ห้องฟิตเนสของผมครับ
เฮ้ยบอยแบบ
เยอะไปว่า
ส่วน ที่เหลือนะครับ
คือรอทำจริงคือทำห้องอยู่อ่ะ
ห้องที่ไหนบอยแกทำห้องที่ไหน
ข้างๆบ้านข้างๆกัน
ครับที่หลายๆคนนะครับบอกว่าซื้อไว้ทำไมเดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นที่วางของซึ่งผมอะไรผมเล่นแน่นอน
แล้วแม่ไม่บ่นเหรอวะ
ครับความจริงครับกระจ่างครับ
บ่นจนเลิกบ่นแล้วก็บอกว่าให้ไปสร้าง
อีบอยเนี่ย
นี่
แปมใช่ว่าอีบอยมันมีความเป็นผู้หญิง
ในมุมไหนของบ้าน
ผู้หญิงที่ชอบซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มาครับแล้วก็อีกที่หนึ่งครับที่ทางทีมงานนะฮะฝากให้ผมมาล้วงลับนะครับบ็อกเซอร์ของพี่บอยนะครับก็ นี่ครับชิ้นแรกครับผม Mister Green Man นะครับนี่อะไรเนี่ย กิ้งก่าเหรอ ตัวกระป๋อมเหรอตัวกระป๋อม มิกกี้เมาส์นะฮะอันนี้ก็ซื้อมาจาก ดิสนีย์นะครับดิสนีย์รีสอร์ทนะครับเวลาไปก็ไปขนมาแล้วก็ขนมาปุ๊บแล้วก็ซ้ำจนได้นะครับเรามีตัวที่1 2 3 4แล้วเราก็มีตัวที่5นะฮะเหมือนกันหมด5ตัวนะฮะบอย ปกรณ์ชอบมิกกี้เมาส์มากนะฮะฝากบอกทุกคนด้วยมินเนี่ยน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะฮะมิกกี้เมาส์ลายอื่นก็มีนี่เห็นไหมเรียกว่าฝากขอโทษคุณบอย ปกรณ์ด้วยนะครับที่ทางทีมงานเขาฝากผมมาถ้าเกิดว่าจะมีอะไรที่จะโจมตีผมก็ฝากโจมตีทางทีมงานได้เลยนะฮะ ผมก็เต็มที่แล้วนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ถ้าเกิดไปดูตู้ไอ้หน่องอ่ะก็มีลายอย่างนี้เหมือนกันเวลาซื้อก็ซื้อเหมือนกันซ้ำๆกันนั่นแหละแล้วบางทีบ็อกเซอร์ไอ้หน่องก็มาอยู่ห้องผมบอกปิดปิดปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
วันหนึ่งปวดแตกบอยรู้ไหมลูกก็ไปลิงก์อยู่ใน iPad มันใหม่
ว้าย โตเป็นสาวแล้วว่ะ แม่อยากได้เลี้ยงหลานหรือยัง
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ